ชวาบสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ isuzu สุพรรณนะครับ ตอนนี้ก็เป็นศูนย์ isuzu สุพรรณที่เขาเพิ่งเปิดใหม่เนาะ แล้วก็บริเวณด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอาทีม isuzu สุพรรณที่เป็น Racing Team นะครับ ก็เขาจะมาทำพวกรถแข่งอะไรกันบริเวณนี้นะครับ แต่วันนี้ <laughs> ไม่ได้พามาดูรถแข่งนะ เดี๋ยวนี้จะพามารีวิวตัว isuzu Vcross ตัวใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็อย่างที่เราไปงานเปิดตัวกันมาแล้วนะครับ แล้วก็ได้เห็นรูปได้เห็นข้อมูลอะไรต่างๆ หลายอย่างก็เรียบร้อยแล้วล่ะ พอจะทราบแล้วว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมารีวิวเต็มเลยว่า isuzu Vcross ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมีอะไรตรงไหนที่เปลี่ยนแปลงและอันไหนที่น่าสนใจที่ผมชอบไปดูกันครับ เร่งนะ ปล่อยเบรกนะ
วันนี้นะครับจะมาชวนคุย Vcross Minor Change ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็จุดที่พัฒนาขึ้นแล้วก็ผมคิดว่าตัวนี้ดีกว่าเก่าสำหรับภาพรวมภายนอกเนี่ย ผมว่าเราน่าจะได้เห็นกันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า ไฟท้าย ไฟเลี้ยวที่หายไป เหลือแต่ไฟตัดหมอกนะครับ ชุดกันชนหน้าใหม่ที่มีช่องระบายอากาศด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็น่าจะช่วยเรื่องของ เอ่อ Aerodynamic นะครับ ฝากระโปรงหน้าใหม่จากเดิมเนี่ยที่มันจะเป็นเหมือนเขี้ยวๆเนาะ ตอนนี้ก็เรียบขึ้นแล้ว คิ้วล้อที่มีการตกแต่งใหม่นะครับ แล้วก็จะออกดูด้านๆด้วย ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้น่าจะได้เห็นการรีวิวมามากแล้วนะครับ แต่ว่ามันมีอยู่จุดหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าใครสังเกตถึงจะเห็นนะครับ นั่นก็คือบริเวณ กระจก เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลตรงนี้กันครับ
มาให้ดู อีกหนึ่งจุดนะครับ ที่ผมว่าอาจจะยังไม่มีคนสังเกตนะครับ นั่นคือกล้องคู่หน้าอ่ะเราไปดูกันนะครับ นี่กล้องคู่หน้าเห็นอะไรไหมครับ ลักษณะเนี่ยมันแปลกไปนะจากเดิม มันจะไม่เหมือนของตัว Magic Eye นะครับ แล้วก็ที่เสริมขึ้นมาเนี่ยก็จะเห็นเราจะเห็นประมาณสามเส้นเนี้ย เอ่อผมว่าตรงนี้น่าจะคือเอ่อไล่ฝ้านะครับ คิดว่าตอนที่มันมีลมเราเปิดลมแอร์เป่าที่กระจกเนี่ยอาจจะเป็นฝ้าแล้วทำให้กล้องเนี่ยมีปัญหาได้ ตรงนี้นะครับยังไม่มั่นใจนะว่ามันจะช่วยเรื่องของตอนฝนตกหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ถ้าคนที่ใช้ Magic Eye อยู่ ทุกคนจะ มาโพสต์ถามนะครับ เวลาที่ฝนตกเนี่ยบางทีมันใช้งานไม่ได้เซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยมันก็จะขึ้นว่าเซ็นเซอร์มีปัญหานะผมว่าตัวนี้อาจจะเข้ามาช่วยเสริมให้ระดับหนึ่ง แต่ก็ยังไม่มั่นใจนะครับ เพราะว่าเราไม่มีโอกาสได้ทดลองตอนฝนตก อันนี้ก็เป็นประมาณคร่าวๆนะครับของ ข้างหน้า
สำหรับภายในนะครับ โดยรวมก็มีการเปลี่ยนแปลงที่มากพอสมควรนะครับทำให้รู้สึกว่าตัวนี้เป็นตัว Minor Change จริงๆนะ ก็มีการตกแต่งลายใหม่นะครับ บริเวณแผงประตู คอนโซลหน้า แล้วก็พวงมาลัยนะครับ ก็จะได้รูปแบบใหม่ด้วยเนาะสำหรับที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับ ก็เป็น ยู เอส บี ซี ให้ทั้ง สองตำแหน่งแล้วนะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยผมอยากให้มี ยู เอส บี เอ ไว้สักหนึ่งตำแหน่งนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์หลายอย่างเนี่ยมันก็ยังต้องใช้ ยู เอส บี เอ อยู่เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ยเราก็ต้องไปใช้ที่ที่เป็นที่จุดบุหรี่นะครับ ไปซื้ออะแดปเตอร์มา ตัวนี้ก็ยังพอใช้งานได้นะครับ ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์กับวิทยุนะครับ เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมมองว่าออกแบบได้ดูดีนะ ดูเป็นรถคันใหม่ Minor Change อ่ะ คือเราขึ้นรถมาแล้วเนี่ย ตัวนี้แหละคือตัว Minor Change ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ การใช้งานเนี่ยง่ายขึ้น ดูง่าย ปรับเปลี่ยนฟังก์ชันต่างๆเนี่ยได้ง่ายนะครับ ตรงนี้ต้องชมนะว่าเขาฟังเสียงลูกค้า ก่อนหน้านี้ครับผมเคยได้ยินมาว่าหลายคนเนี่ยขึ้นรถไปแล้วนะ แล้วก็ไม่คุ้นชินกับออปชันต่างๆที่เขาให้มา ก็ไปหาวิธีปิด เดิมเนี่ยเวลาเราจะปิดเนี่ยต้องไปกดที่ปุ่มพวงมาลัยนะครับ ไปที่ฟังก์ชันการตั้งค่าต่างๆ ซึ่งมันใช้งานยาก ปัจจุบันนะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้ที่วิทยุเลย ตรงนี้ต้องชมนะครับว่าเขาฟังเสียงลูกค้าจริงๆสำหรับพวงมาลัยนะครับ
หรือว่ากดที่ไอ้นี่
นอกจากจะตกแต่งใหม่บริเวณโลโก้แล้วนะครับ ก็มี Paddle Shift มาให้แล้วนะถือว่าเป็นออปชันที่ผมค่อนข้างจะชื่นชอบนะครับ
เห็นเกียร์ขึ้นนะ
เพราะว่าเวลาที่ผมไปเที่ยวเนี่ยผมใช้งานบ่อยนะ ก็คือขึ้นเขาลงเขาเข้าโค้งอะไรเงี้ย การที่เราไม่ต้องล้ามือจากพวงมาลัยเนี่ยไปเปลี่ยนเกียร์ได้เลย
เข้ามาที่พวงมาลัยนะครับ สิ่งแรกเลยที่ผมสนใจเนี่ยนั่นก็คือตัว Paddle Shift นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับที่ชอบไปเที่ยว ภาคเหนือเนาะช่วงฤดูที่มีลมหนาวมาชอบขับรถขึ้นเขา Paddle Shift นะครับสำคัญมาก เพราะว่าเวลาขับขึ้นลงเขาเนี่ยเราสามารถ change เกียร์จากตัวนี้ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเกียร์เลยนะ เพราะว่า Paddle Shift เนี่ยสามารถตบเกียร์ขึ้นลงได้เลย
สำหรับเบาะนะครับก็ยังได้เบาะ Coolmax อยู่นะครับ แล้วตัวนี้ก็มีการเพิ่มรูระบายความร้อนมาให้ด้วยนะครับทำให้ความร้อนสะสมในตัวเบาะเนี่ยน่าจะระบายได้เร็วยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็จะไม่ค่อยชอบเบาะที่เป็นรูแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ไปท่องเที่ยวธรรมดาทั่วไปใช้งานทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่อย่างผมเนี่ยผมลุยค่อนข้างหนัก แล้วบางทีตัวเราเลอะ บางทีเราก็ไปเหยียบเบาะอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นพวกหินดินทรายอะไรเงี้ยมันก็จะเข้าไปสะสมในรู อันนี้น่าจะเป็นจุดที่ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ใช้งานสมบุกสมบันแบบผมเนี่ยก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็อาจจะดีขึ้นซะด้วยนะครับ เพราะว่าการระบายความร้อนต่างๆเนี่ยมันก็จะดีกว่าเดิม รัฟเทอเรน นะครับเป็นระบบที่ผมค่อนข้างจะประทับใจเลยนะครับทำให้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราถือกุญแจปี สองพันยี่สิบ อยู่เนี่ยเอาไปเปลี่ยนดีไหม ระบบ รัฟเทอเรน คืออะไรนะครับ ถ้าให้เพื่อนเอ่อเข้าใจง่ายๆนะครับ เวลาเราไปลุยเนี่ยแล้วมันมีล้อใดล้อหนึ่งเนี่ย หมุนฟรีนะครับ อีกล้อหนึ่งเนี่ยมันก็จะนิ่งเลยนะ เพราะว่ารถเนี่ยจะส่งกำลังไปที่ล้อที่มันหมุนฟรีทั้งหมดเลยทำให้ไม่มีกำลังเนี่ยส่งไปล้ออีกข้างหนึ่งแล้วเราก็จะผ่านอุปสรรคไม่ได้ ทีนี้นะครับรถเนี่ยก็จะมีระบบช่วยเหลือต่างๆ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น traction control traction control เนี่ยก็จะไปจับล้อที่หมุนฟรีนะครับให้มันหมุนช้าลง แล้วก็ส่งกำลังไปอีกล้อหนึ่งแต่ทีเนี้ยบางครั้งเนี่ยมันไม่เพียงพอ เราก็เลยมี diff lock ไฟฟ้าขึ้นมานะครับ diff lock ไฟฟ้าเนี่ยก็จะทำให้ล้อทั้งสองข้างเนี่ยหมุนเท่ากัน ก็จะผ่านอุปสรรคไปได้ แต่ทีเนี้ยบางครั้งนะครับล้อหลังเนี่ยเราลอย มันก็ไม่มีประโยชน์เลยที่ล้อจะหมุนแล้วก็ส่งกำลังไป เพราะว่ามันไม่ติดพื้น ล้อหน้าก็จะเป็นตัวช่วยนะครับ ทีนี้ รัฟเทอเรน เนี่ยที่ผมบอกว่ามันค่อนข้างจะเจ๋งเนี่ย เพราะว่ามันใช้ได้ทั้ง four high four low แล้วก็ส่งกำลังไปที่ล้อคู่หน้าได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ พละกำลังเนี่ยเพียงพอในการผ่านอุปสรรคเลย ถ้ามีโอกาสนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ไปลองระบบนี้จริงๆ รัฟเทอเรน แล้วก็ผมดีใจด้วยนะสำหรับคนที่ออกปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย คุณได้ระบบ ในรถเนี่ยที่พร้อมจะลุยไปหลากหลายสถานที่นะครับ นี่แหละครับเป็นจุดที่ผมค่อนข้างจะประทับใจ ยังไงเนี่ยอยากให้ไปลองจริงๆนะครับ ถ้ามีโอกาสเนี่ย เพราะว่าฟังบางทีฟังเนี่ยมันอาจจะงงๆไม่ค่อยเข้าใจ แต่เชื่อเถอะครับ ผมไปลุยมาบ่อย แล้วผมก็รู้ว่าจังหวะไหนที่เรามี รัฟเทอเรน เนี่ย แล้วมันจะช่วยให้เราผ่านอุปสรรคไปได้ เนี่ยแหละครับทำให้ผมประทับใจมาก
อ่าอ่าขับสอง เดี๋ยวนะ ฝั่งนี้ฟรีนะ ฝั่งนี้นิ่ง อันนี้อันนี้คือขับสองนะ ขอขับสองรับ
ไปจ้า
อ่ะ ไอ้ พอพอเดี๋ยวชมมาสู้แล้วนะ ล้ามาสู้แล้วขับสี่ อ่า ขับสี่ธรรมดา เห็นแล้วนะแล้วลาบมัน มันสู้แล้วสู้จนหมุน อ่าครับสี่นะยังไม่ใส่ลาบเนี่ยข้างเนี้ยหมุนแต่ข้างนู้นไม่หมุน เห็นไหม ก็คือตอนนี้มันไขว้แล้ว ก็คือข้างนี้กับข้างนี้หมุนแต่ว่าข้างนี้กับข้างนู้นติด
งั้นก็ไปรับ
อ่า ลามเลย อ่าสู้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  เออ เป็นไงอ่ะ เชื่อยังเชื่อยัง
สรุปโดยรวมนะครับ ช่วงล่างอัตราเร่ง feeling ต่างๆเนี่ยผมว่าคล้ายเดิมนะ อัตราเร่งดีเครื่อง สามจุดศูนย์ เนี่ยยังไงก็ได้เปรียบอยู่แล้ว ช่วงล่างนะครับ นุ่มนวลการทำงานของกล้อง เอ ดี เอ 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 นะครับ ที่เดิมเนี่ยดีอยู่แล้วนะ จากมุมมองกล้อง เก้าสิบ องศาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ตัวนี้ก็ยิ่งมั่นใจมากขึ้นนะครับ การทำงานของเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ การแจ้งเตือนพร้อมเบรกนะ อาร์ ซี ที เอ อาร์ ซี ที บี นะครับ ตรงนี้โอ้โหค่อนข้างแม่นยำ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองเออระบบ Rear Cross Traffic Alert นะครับ มันก็จะเป็น แต่ก่อนเนี่ย เวลาเราใส่เกียร์ถอยหลังเนี่ย แล้วเราจะเห็นหน้าจอใช่ป่ะครับ ถ้าเกิดว่ามีรถผ่านมาเนี่ย มันจะแจ้งเตือน แต่ตัวเนี้ยเหนือกว่าเดิมนะครับ เพราะว่ามันจะหยุดรถให้เราด้วย ไม่เชื่อเดี๋ยวเราจะลองกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะปล่อยคันเร่งนะ ปล่อยเบรกนะ เห็นไหม เบรกกึก อันนี้เบรกเองนะครับ อันนี้รถเบรกเอง ได้ยินไหม ไอเสียงคืดน่ะ คือผมไม่ได้เหยียบเบรกนะ ผมปล่อยเท้าออกจากคันเร่งแล้วนะ แล้วมันก็จะมีจังหวะประมาณสามวิเนี่ย ให้เราไปเหยียบเบรก นะ อันเนี้ยเจ๋งมาก
ประมาณนี้แหละครับสำหรับรีวิวจากคนที่ใช้ Vcross ปี สองพันยี่สิบ พลานุภาพพลิกโลกนะครับที่ได้มาทดสอบ Vcross Minor Change ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับคือดีขึ้นมากหลายจุดลุยได้ดีกว่าเดิมนะครับฟังก์ชันกับราคาที่ให้มาเนี่ยแน่นอนมันยังขาดอุปกรณ์บางอย่างนะครับแต่ว่าราคา หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเนี่ยผมว่าสมเหตุสมผลแล้วนะกับสิ่งที่เขาให้มานะครับ ถ้าเกิดว่าขยับไปอีกแสนนึงแล้วได้ออปชันต่างๆเพิ่มแบบท็อปสุดๆเลยเพื่อนๆจะซื้อไหม ผมซื้อนะ <laughs> ถ้าเขาเพิ่ม ฟังก์ชันหลายๆอย่างนะครับที่เราอยากจะได้นะครับก็อีกแสนหนึ่งเนี่ยก็ได้นะผมผมก็ซื้อนะครับประมาณนี้แหละนะ สุดท้ายนี้นะครับขอขอบคุณ isuzu สุพรรณนะครับที่ให้รถมาทดสอบนะครับคือแบบลุยหนักจัดเต็มนะครับได้ลองทุกฟังก์ชันที่อยากจะลองนะครับ หาทดสอบทดลองแบบเนี้ยผมหาไม่ได้นะ <laughs> ไม่ค่อยมีใครให้ผมยืมรถมาประมาณนี้หรอกนะก็ขอขอบคุณทาง isuzu สุพรรณนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยไปสอบถามข้อมูลกับทาง Facebook ของทาง isuzu สุพรรณได้นะครับหรือจะ inbox มาหาผมก็ได้นะยินดีให้คำแนะนำนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำน้องๆทีมเซลล์ให้นะครับ วันนี้ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้นะครับลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ